สวัสดีค่ะ วันนี้นำห้องสวยๆของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกท่านกันค่ะ คอนโดอยู่ติดถนนใหญ่เข้าออกง่ายถนนเทพรักษ์หรือหลายท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่ เพราะว่าใกล้ในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ แล้วยังใกล้ในส่วนของ BTS สถานีสายหยุดสำหรับท่านใดที่ใช้ BTS เป็นประจำเหมาะมากๆเลยนะคะ และความพิเศษคือวันนี้ฟ้านำมาฝากนำมาให้เช่าในราคาพิเศษค่ะ ของใช้ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยนะคะ เริ่มต้นจากพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะ ด้านขวามือนะคะ เปิดประตูมาก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ ครัวขนาดใหญ่นะคะ มีเตาไฟฟ้าให้ไมโครเวฟตู้เย็นมีให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมาก็เป็นในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้นะคะ เอาไว้นั่งรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ มีให้ และมีในส่วนของโซฟาให้ด้วยนะคะ นั่งดูทีวี ฝั่งตรงข้ามได้เลยมีทีวีให้นะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นโซนห้องนอนนะคะ มีในส่วนของประตูกระจกบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรานอนค่ะ ภายในบริเวณห้องนอนกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ไม่อึดอัดค่ะ ห้องนี้บรรยากาศดีเลยค่ะ ลมดีมากๆเลยนะคะ มีในส่วนของเตียงขนาด 5 ฟุตให้พร้อมฟูกนอนนะคะ และนะคะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ตู้เสื้อผ้าคือใหญ่มาก ท่านใดที่มีเสื้อผ้าเยอะๆรับรองว่าใส่พอแน่นอนนะคะ และนะคะแอร์ก็จะอยู่ในส่วนของตัวปลายเตียงนะคะ ห้องนี้มีแอร์ให้ 1 ตัวค่ะ มีผ้าม่านให้นะคะ เปิดประตูบานสไลด์ออกมานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะคะ มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้เรียบร้อยค่ะ และมีในส่วนของราวนะคะ ตากผ้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ห้องดีมากบรรยากาศดีนะคะ กว้างค่ะ ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ประมาณ 25 ตารางเมตรนะคะ และนะคะมีในส่วนของ ชั้นวางรองเท้าให้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำกว้างค่ะ ใครที่ชอบห้องน้ำกว้างๆนะอยู่แล้วแบบนั่งห้องน้ำนานๆเนี่ยไม่อึดอัดต้องห้องนี้เลยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้เรียบร้อยค่ะ ฉากกั้นนะคะ กันน้ำกระเด็น ราวในห้องน้ำโต๊ะสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า กระจกส่องนะคะ ห้องสวยมาก ใครที่สนใจเช่าสอบถามได้เลยนะคะ และนะคะพื้นที่บริเวณภายในโครงการยังมีในส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นบนสุดด้วยนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสค่ะ ให้เลือกออกเครื่องออกกำลังกายมีให้เลือกเยอะค่ะ แล้วก็มีในส่วนของพื้นที่ที่เป็น ห้องสมุดสุดท้ายฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ